ตัวละครบางตัวที่อยู่ในเรื่องเนี่ยฮะใน โฟร์ Kings เนี่ยมันจะมีตัวละครที่ถูกมองถูกตีตาถูกตีค่าของเด็กอาชีวะเนี่ยเอาไว้ว่าเฮ้ย ทำไมคุณทำไมคุณถึงตีค่าเขาว่าเป็นขยะทั้งๆที่คุณยังแทบไม่ได้รู้จักเขาเลย หนังตะลุง รีวิว ภาพยนตร์ที่เรียกว่าเป็นกระแส มากๆเลยในโลกโซเชียลตอนนี้นะมีกระแสมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเป็นการการทำภาพยนตร์ออกมาเนี่ยมีทีมงานการตลาดที่ทำเอาไว้ดีมากๆเลยนะฮะกับภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings อาชีวะยุค เก้าสิบ โฟร์ Kings ครับผมเป็นผลงานการกำกับโดยตัวของคุณพุทธพุทธิพงษ์นาคทองครับผู้กำกับใหม่นะแต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการภาพยนตร์เนี่ยมานานและในประเทศไทยอยู่นานและอดีตเด็กช่างนะฮะที่หยิบเอาเรื่องราวใกล้ตัวของตัวเองเนี่ยฮะเด็กอาชีวะนะฮะเด็กอาชีวะที่หยิบเอาเรื่องราวใกล้ตัวของตัวเองเนี่ยหยิบเอามาทำเป็นบทภาพยนตร์แล้วก็หยิบเอาสี่สถาบันนะฮะที่ประกอบไปด้วยอินทระกนกประชาชนแล้วก็บูรณพลนะสี่สถาบันเนี่ยหยิบเอามารวมอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เรียกว่าสี่สถาบันเนี่ยน่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวเป้งที่อยู่ในวงการวงการอาชีวะของกรุงเทพแล้วก็ว่าได้นะฮะสี่สถาบันนี้นะฮะก็เป็นสี่สถาบันหลักๆที่พูดถึงอยู่ในเรื่องนี้แหละมันก็ยังมีมีอันอื่นด้วยนะที่ผมบอกหลักๆเพราะว่ามันมีมีคณะมีมีโรงเรียนอื่นที่มีการพูดถึงอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าในเรื่องเนี้ยหลักๆเลยนะฮะหลักๆเลยก็จะพูดถึงดำเนินเรื่องผ่านมุมมองของของอินทระนะของของโรงเรียนอินทระก่อสร้างอินทระโรงเรียนอินเนี่ยก็จะมีหลักๆสามตัวละครด้วยเหมือนกันนั่นก็คือดาอินทระครับบิลลี่อินทระแล้วก็ลูแปงอินทระสามตัวละครนี้นะฮะคือสามตัวละครที่ใช้ดำเนินเรื่องหลักในโฟร์คิงครับแล้วก็มีการพบเจอกับโรงเรียนที่เป็นคู่อริกันอ่าโรงเรียนที่เป็นคู่อริกันเนี่ยพอโผล่ออกมาปุ๊บเนี่ยพวกโรงเรียนพวกนี้ครับเขาก็จะเขาก็จะตะโกนชื่อของโรงเรียนตัวเองก่อนอินเว้ยชนเว้ยบูเว้ยกระดกเว้ยแล้วเขาก็ตะลุมบอลตีกันอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่ง ซึ่งตาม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 ประสบการณ์ <laughs> ตามประสบการณ์แล้วกัน ตามประสบการณ์ได้อยู่เออเพราะว่าผมก็จบเออผมก็เรียนเรียนด้านอาชีวะมาเหมือนกันนะฮะตามประสบการณ์ของผมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะไม่ค่อยตะโกนในยุคยุคผมนะเออยุคผมเขาก็ไม่ไม่ตะโกนชื่อกันนะเพราะว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้จะไปตีกันอะไรแบบนั้นนะพอมีปัญหากันก็เขาก็จะไปเคลียร์กันที่อื่นมากกว่านะผมก็ไม่ได้ค่อยจะจะอะไรอะไรประมาณนั้นหรอกนะฮะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วยใจของผมเนี่ยพอดูด้วยความที่ว่าเราเราผ่านการเรียนอาชีวะมาก่อนเนี่ยผมเข้าใจมุมมองของตัวละครในเรื่องนี้นะหลายๆตัวนะฮะอย่างตัวละครบางตัวที่อยู่ในเรื่องเนี่ยฮะใน โฟร์ Kings เนี่ยมันจะมีตัวละครที่ถูกมองถูกตีตาถูกตีค่าของเด็กอาชีวะเนี่ยเอาไว้ว่าเฮ้ย ทำไมคุณทำไมคุณถึงตีค่าเขาว่าเป็นขยะทั้งๆที่คุณยังแทบไม่ได้รู้จักเขาเลยนะมันมันให้ผมนึกถึงประสบการณ์ตอนผมเรียนเหมือนกันนะผมขึ้นรถเมล์ไปเรียนเนี่ยแค่ผมใส่เสื้อช็อปนะฮะแล้วก็ผมก็มีอุปกรณ์การเรียนอ่ะ เออเสื้อช็อปผมนะฮะเสื้อช็อปผมกางเกงที่ใส่ไปเรียนก็เป็นกางเกงปกติที่มันถูกระเบียบนะนะฮะแล้วก็อุปกรณ์การเรียนของผมรู้ไหมคืออะไรมันคือไม้ทีครับเพราะผมถือไม้ทีถืออ่าใส่เสื้อช็อปถือไม้ทีแล้วก็ขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนเนี่ยฮะสายตาของคนที่มองเราเนี่ยเขาจะมองด้วยสายตาที่เออ ไอ้นี่มันมันเป็นมันมันมาแบบมันเป็นเด็กช่างเว้ยเฮ้ยไอ้ไอ้เนี่ยมันมันจะไปมันจะไปตีกับใครหรือเปล่าว่ามันถือไม้ทีมาด้วยเว้ยเออเนี่ยผมผมเข้าใจในในมุมมองของตัวละครพวกนี้นะว่าเฮ้ยที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะมาตีกับใครนะเพราะว่ามันมีหลายคนนะที่มาเพื่อที่จะมาเรียนหนังสือนะมาเรียนหนังสือแล้วก็หลายๆคนนะฮะด้วยความที่ว่ามันเป็นเด็กอาชีวะเนี่ยฮะเพราะเป็นเด็กอาชีวะเนี่ยการที่จะไปไปเรียนเนี่ยฮะมันจะมีมันเวลาเรียนน่ะมันมันจะไม่เหมือนปกติทั่วไปนะฮะเพราะว่าบางวิชาเนี่ยมันต้องอยู่เป็นภาคค่ำเรียนแบบทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอย่างนี้ก็มีนะฮะซึ่ง ซึ่งเด็กอาชีวะที่เขามาเรียนกันเนี่ยบางคนเขาเรียนมามาเพื่อเรียนรู้จริงๆนะเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะเพื่อที่จะมาตีรันฟันแทงกันแต่ว่าเนี่ยแต่ว่าหลายๆคนสายตาของของคนหลายๆคนที่มองเราเนี่ยฮะโดยที่ไม่ได้รู้จักเราเลยเนี่ยเขากลับมองด้วยการที่ตีค่าตีความเราเนี่ยว่าเราเหมือนเราไม่ใช่เด็กนักเรียนเราไม่ใช่มนุษย์อะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะอันนี้พอมันทำให้ผมเข้าใจเข้าใจในในสายตาในมุมมองของของตัวละครที่อยู่ในเรื่องเนี่ยฮะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยฮะมีมีความรู้สึกแบบไหนอย่างไรด้วยเหมือนกันนะฮะโดยที่ทั้งสี่สถาบันเนี่ยฮะเรียกได้เลยว่าพอมาเจอหน้ากันเนี่ยมันก็ไม่ถูกกันหรอกแล้วพอมันไม่ถูกกันครับทุกครั้งนะฮะที่มาเจอหน้ากันเนี่ยในหนังเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบมันจะต้องใส่กันว่ะถ้าถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเขาเรียกว่าใส่สดกันเออมันจะต้องสดกันว่ะแต่ว่านะแต่ว่านะในในในยุคของเขาเนี่ยที่เขาให้เราได้เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าการตีกันเนี่ยเขาจะตีกันโดยที่เขาไม่สนใจอะไรเลยนะฮะเขาจะเขาจะยิงกันแน่นอนครับปืนมีมีดมีครับแต่ว่าบางครั้งนะฮะพอพอพอเวลาเขาตีกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยการการต่อสู้การฟาดฟันกันเนี่ยเขามีการ การเว้นระยะส่วนหนึ่งนะฮะเขาเว้นระยะส่วนหนึ่งเอาไว้ครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าเฮ้ยไอ้ไอ้เนี่ย เขาอยู่กับพ่อกับแม่นะเฮ้ยไอ้ไอ้หมอเนี่ยมันเดินมากับแฟนว่ะเฮ้ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้เราปล่อยไว้ก่อนรอบนี้รอบนี้เราเราไม่ตีมันรอบหน้าอย่างน้อยมันเจอกันวันหลังเราก็ตีมันอีกทีก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะโดยที่โดยที่ตัวละครหลักๆที่เขาหยิบมาในเรื่องนี้นะฮะเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงเพียงแต่ว่าชื่อตัวละครที่หยิบเข้ามาเนี่ยเป็นตัวละครที่ เอ่อหยิบแค่ชื่อมานะหยิบแค่ชื่อมาอยู่ในเรื่องนี้เฉยๆอย่างดาดาอินทระบิลลี่อินทระลูแปงอินทระเนี่ยฮะก็ยังก็หยิบเข้ามาครับแต่ก็มีตัวตนอยู่จริงๆอย่างตัวของลูแปงอินทระเนี่ยฮะใครที่ดูติดตามติดตาม YouTube ดูช่องอาชีวะทีวีก็ได้ครับเขาจะเห็นเขาบ่อยนะฮะอย่างอย่างตัวของรูแปงเองเขาก็เปิดช่องของเขาเองนะรูแปงพาทัวร์นะก็ลองไปดูได้นะฮะอย่างตัวของตัวละครของพี่แหลมพี่แหลมพี่แหลม twenty-five hour นะฮะตัวของบ่างกนกอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นตัวละครมีคนอยู่จริงนะเพียงแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขาหยิบมาแค่เป็นชื่อเฉยๆ based on on ชื่ออ่า on ชื่อ on on สถาบันของเขาเฉยๆไม่ได้หยิบรวมมาทั้งหมดนะฮะว่าเฮ้ยคนนี้อยู่ที่นี่ไอ้คนนี้อยู่ที่นี่แล้วตัวตนจริงๆของเขามันจะเป็นแบบนี้อันนี้ไม่ใช่นะฮะทำความเข้าใจกันก่อนว่านี่คือการหยิบเอาชื่อตัวละครมาเพื่อที่จะให้ให้เราได้ได้อินกับมันได้รู้จักกับมันมากขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นทำให้ ผู้ที่อยู่ในในช่วงนั้นในยุคนั้นเนี่ยอย่างเช่นยุค เก้าสิบ เนี่ยพออยู่ในยุคนั้นเนี่ยพอเราได้ยินชื่อพวกเนี้ยเฮ้ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ย เป็นตัวละครที่เขาได้ใกล้ชิดมากขึ้นนั่นเองนะภาพยนตร์เรื่องนี้ทำออกมาให้หลายๆกลุ่มผู้คนได้สามารถดูได้นะฮะ ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกลุ่มเด็กช่างอย่างเดียวนะฮะผมว่านอกจากเด็กช่างจะดูได้แล้วถ้าเป็นกลุ่มของเด็กที่เรียนอาชีวะเนี่ยฮะเด็กเรียนอาชีวะหรือเด็กช่างเนี่ยถ้าได้ดูเนี่ยมันน่าจะเป็นการที่เขาได้แนวคิดได้สะท้อนความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ถ้าถามว่าเด็กช่างตีกันไหมมันก็ยังมีกันอยู่บ้างผมจะไม่โกหกนะว่ามันไม่มีมันมีกันอยู่บ้างครับเพียงแต่ว่าการตีกันการต่อสู้กันเนี่ยบางครั้งนะฮะมันมีคำถามคำถามหนึ่งที่ถามอยู่ในเรื่องเนี่ยว่าเฮ้ยถ้ากูไม่ใช่บูอ่ะแล้วมึงไม่ใช่ มึงไม่ใช่ชนอ่ะเราจะตีกันไหมวะเออเนี่ยฮะมันก็เป็นคำถามที่ถามกับคนเด็กสมัยนี้เหมือนกันนะว่าที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ที่กำลังอยู่ในวัยคึกคะนองที่กำลังแบบว่าณปัจจุบันนี้เราจะไปตีมันเนี่ยอะเรามองเห็นมองมองหน้าแล้วไม่ชอบหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะตีมันเนี่ย มันมันถามนะว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่า วันเนี้ย เราใส่เสื้อสีเดียวกันอะ เราอยู่บ้านข้างกันอะ เราเล่นเป็นเพื่อนกันอะเราจะตีกันไหมวะ เออนะฮะมันเป็นเป็นข้อคิดเป็นแนวคิดที่น่าสนใจที่อยู่ในเรื่องด้วยเหมือนกันนะฮะรวมไปถึงการตีแผ่แล้วก็การให้แนวคิดมุมมองต่างๆผ่านตัวละครต่างๆที่อยู่ในเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นการให้แนวคิดในเรื่องของใจของลูกผู้ชายนะฮะใจของลูกผู้ชายเนี่ยบางคนนะฮะในปัจจุบันเนี่ยบางทีเนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าการการการต่อสู้ของลูกผู้ชายอ่ะนะถ้าจะให้พูดจริงๆก็เออมันอาจจะเป็นอันธพาลมากกว่านะฮะมันไม่ได้ไม่ได้มีศักดิ์ศรีจริงๆนะสมัยสมัยนี้ด้วยเหมือนกันบางครั้งเนี่ยฮะการต่อสู้กันเนี่ยมันอาศัยอาศัยเรื่องของความของใจต่อใจกันมากกว่านะแล้วก็ที่สำคัญเลยทุกตัวละครในเรื่องนี้ด้วยความที่เขาเล่นเป็นเด็กอาชีวะทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เด็กอาชีวะเขาจะมีเหมือนเหมือนกันเลยนะพวกตัวเฮลเฮลเขามีเหมือนกันเลยเวลาเขามองตาใครเนี่ยเขาจะไม่หลบตากันเขาจะมองด้วยด้วยสายตาแบบ หลบเดถ้าหลบถ้าหลบนะ มันหมายความว่าเรากลัวเออหลบคือกลัวหลบคือแพ้นะฮะแล้วก็มันก็จะมีกวนๆกันนะฮะมันก็จะเป็นเป็นปกติแบบนี้แหละครับพวกปกติแล้วนะผมว่าคนเราพออยู่รวมกันเป็นกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีความเฮลความความกล้ามากกว่าปกติแล้วก็ในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีตัวเฮลออกมาไอ้ตัวเฮลมันก็จะเป็นตัวตัวสร้างเรื่องของของในเรื่องอ่ะมันก็จะจะอยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกันนะฮะรวมไปถึงอีกฝ่ายหนึ่งที่มันโผล่เข้ามาเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่หลายๆคนชอบมากเลยนะตัวของคุณบิ๊กดีจราดนะฮะตัวของไอ้ยัดเด็กบ้านไอ้เด็กบ้านเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่รวมในสี่สถาบันหลักที่พูดถึงนะแต่ว่าไอ้เด็กบ้านเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีปูมหลังครับว่ามันอยากจะเล่นพวกเด็กช่างมันอยากจะเล่นเด็กอาชีวะมากเลยเพราะว่ามันเหมือนโดนเด็กอาชีวะเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความที่มันแค้นเคืองพวกนี้มากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเด็กช่างสถาบันไหนก็ตามมันก็ตีไปหมดตีไปหมดเลยพวกเด็กเด็กบ้านเนี่ยมันจะเป็นพวกเด็กที่เอ่อรวมรวมเด็กมีปัญหาเด็กในสลัมอ่ะลองนึกภาพดูนะฮะว่าเด็กในสลัมพวกเนี้ยเขาจะเป็นเด็กมีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค้ายาการพนันอาวุธอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีกันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ยาร์ดเด็กบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่อัพอีกระดับหนึ่งเราไม่สามารถที่จะคาดเดาคาดเดาเรื่องราวคาดเดาคำพูดคาดเดาวิธีการการใช้ชีวิตต่อจากนี้ของมันได้วันนี้ตอนนี้มันกำลังหัวเราะอยู่อีกสองวินาทีต่อมาเนี่ยมันอาจจะแบบว่ากระโดดทีมันจะบ้าไปแล้วก็ได้ไอ้ตัวยาร์ดเด็กบ้านเนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะรวมไปถึงตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าแต่ว่าข้อเสียไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะข้อเสียของเรื่องนี้เลยก็คือว่า ด้วยความที่ตัวละครเยอะนะครับตัวละครเยอะเกินไปเนี่ยทำให้หลายๆตัวละครเนี่ยมันดูบางบทของตัวละครมันดูบางเกินไปดูบางจนจนบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตั้งใจดูในช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าบทมันไม่เด่นแล้วก็เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีผลอะไรต่อเรื่องนี้เท่าไหร่นักนะฮะแต่ว่าทุกช็อตทุกซีนแทบทุกฉากในเรื่องเลยเป็นการสอดแทรก เป็นการสอดแทรกแนวคิด สอดแทรกความคิดข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของกลุ่มเด็กอาชีวะกลุ่มหนึ่งเนี่ยออกมาได้อย่างดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะนักแสดงที่อยู่ในเรื่องเนี่ยก็เรียกว่าคัดสรรระดับคุณภาพออกมาทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณเป้อารักษ์ผมไปดูบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับ มานะฮะของผู้กำกับกับคุณเป้มาเนี่ยโดยที่ตัวของคุณพุทธพุทธิพงศ์กับคุณเป้อารักษ์เนี่ยเขาอายุเท่ากันเขาเป็นเพื่อนกันนะฮะก็ชวนคุณเป้มาตั้งแต่เก้าปีก่อนนะไม่ใช่ว่าเพิ่งชวนนะฮะชวนกันมาเล่นนานแล้วอย่างตัวของคุณจ๋ายไททศมิตรเนี่ยมาเล่นเป็นบิลลี่อินทระเนี่ยตัวของจ๋ายก็เป็นอดีตเรียกว่าสมัยเรียนเนี่ยเขาก็เป็นเด็กช่างเหมือนกันนะเป็นเด็กอาชีวะเหมือนกันนะแล้วก็เขาผ่านการแสดงเป็นละครเวทีมาก่อนนะนะฮะแล้วก็มีตัวของคุณอ่าที่แบบผมไม่นึกว่าเออตัวเขาเนี่ยจะจะจะออกมาเป็นระดับนี้นี่อยู่ในเรื่องเลยก็คือตัวของคุณณัฐกิจจริตนะฮะเป็นโอประชาชนโอ้โหคนนี้เล่นได้ดีมากๆเลยนะถึงแม้ถึงแม้ว่าด้วยด้วยขนาดตัวของเขาอ่ะ เขาจะตัวตัวเขาเขาเหมือนจะตัวเล็กกว่านักแสดงคนอื่นนะแต่ว่า ด้วยฝีไม้ลายมือการแสดงของเขาอ่ะมันทำให้ให้ตัวเขาเนี่ยเหมือนเลยครับว่าเขาเป็นเด็กเด็กอาชีวะจริงๆแล้วเขาไม่กลัวนะถึงแม้เขาจะตัวเล็กกว่าหรือว่าขนาดตัวไม่เท่ากันเขาก็ไม่กลัวเหมือนกันนะฮะคุณโจ๊กอัครินทร์คนนี้ก็เล่นดีมากๆเลยนะที่อยู่ในเรื่องนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณทูศิราชก็มาเล่นมาร่วมเล่นด้วยเหมือนกันแล้วก็มีคุณอ่าคุณ แหลมพี่แหลม twenty-five hour นะอันนี้มาเล่นเป็นบ่างกนกนะฮะไปดูในเรื่องเอาแล้วกันนะฮะว่าแต่ละคนเล่นแล้วบทบาทเป็นอย่างไรโดยรวมแล้วชอบมากๆเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ King นะฮะหลายจุดนะหลายจุดที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าเด็กสมัยนี้ได้ดูอ่ะผมว่าน่าจะเข้าใจมุมมองการใช้ชีวิตมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการพูดถึงพูดถึงเป็นการการกล่าวถึงว่าชีวิตของคนเราเนี่ยฮะมันไม่ได้มีแค่ช่วงเดียวนะมันไม่ได้มีแค่ช่วงของการเรียนนะมันไม่ได้มีแค่คู่อริอย่างเดียวนะบางทีนะฮะการที่เรามีศัตรูนะตอนเรียนเนี่ยอนาคตของเราเนี่ยฮะถ้าสมถ้าสมมุติเราได้ไปทำงานร่วมกันไปเจอกันแล้วต้องทำงานกันอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงอ่ะเราจะทำงานด้วยกันได้ไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ตั้งเอาไว้นะฮะว่าณปัจจุบันนี้ถ้าเรากำลังคึกคะนองอยู่เนี่ย เราจะไปทำงานร่วมกับเขาได้หรือเปล่าในวันที่เราจะต้องต้องทำงานเพื่อปากท้องเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวของเราเองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าการตีกันมันจะทำไปจนวันตายนะฮะนี่เป็นยุคปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะมันไม่ใช่ยุคที่เราจะไปฆ่าฆ่าตีรันฟันแทงกันนะฮะไม่ใช่ไปฆ่ากันเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่จนวันตายเราไม่ใช่เราไม่ใช่พวกแบบนั้นใช่ไหมครับแล้วก็การที่เราทำผิดครั้งหนึ่งไปแล้วเนี่ยมันสูญเสียขนาดไหน ถ้าสมมุติว่าคุณได้มีประวัติเข้าไปนะสถานพินิจณบ้านเมตตานะณสถานดัดสันดานสักครั้งหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับมันเสียประวัติขนาดไหนบางทีนะถ้าชีวิตคุณหลุดมากๆเนี่ยมันอาจจะเป็นถึงจุดที่จุดพีคของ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 เด็กมีปัญหาเลยอย่างเป็นพวกไอ้เด็กบ้านเนี่ยเด็กไอ้ยาร์ดเด็กบ้านเนี่ยไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าสมมุติคุณสามารถพลิกชีวิตขึ้นมาได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนตัวละครที่อยู่ในเรื่องเนี่ยฮะที่จากที่ทำเลวทรามมาไว้ตั้งแต่ก่อนนะเนี่ยพอมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะโตขึ้นมานะฮะอยากจะชดใช้บาปของตัวเองเนี่ยก็จะทำตัวเป็นออกมาเป็นอาชีพอีกรูปแบบหนึ่งเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ตัวละครหลายๆตัวมีมุมมองที่เห็นแตกต่างกันถึงตัวละครพวกนี้หลายๆคนจะมองว่าเขาเป็นขยะเขาไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าพวกเขาทุกคนมีหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรมองอะไรแต่เพียงด้านเดียวครับนี่คือสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการจะสื่อให้เราได้รู้แน่นอนนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งกลุ่มผู้คนที่สามารถดูได้เรื่องนี้นะดูได้ตั้งแต่อายุเอ่อสิบห้าขึ้นไปก็ดูได้แล้วแหละนะฮะถ้าเด็กเกินไปผมกลัวเรื่องของของภาษาของความรุนแรงที่อยู่ในเรื่องมันน่ามันน่ามันน่าจะไม่เหมาะกับกับกับเด็กเกินไปนะฮะแล้วก็พอโตโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเออเราน่าจะดูแล้วเราน่าจะชอบกันเลยทีเดียวนะฮะบางคนก็ดูแล้วก็จะไม่ชอบนะแต่ว่าบางคนเนี่ยผมว่าดูแล้วเขาจะเปลี่ยนมุมมองที่จะมองเด็กเด็กอาชีวะกันเปลี่ยนไปเลยก็ว่าได้นะเด็กเด็กอาชีวะควรดูอย่างยิ่งเลยนะฮะเรื่องนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งส่วนใครที่กำลังรู้สึกแอนตี้กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเอาเรื่องพวกนี้มาทำเป็นภาพยนตร์วะคุณควรไปดูอย่างยิ่งครับว่าทำไมเขาถึงหยิบเอาเรื่องนี้มาทำเป็นภาพยนตร์นะผมบอกแค่นี้แล้วกันเหตุผลง่ายๆเลยเพราะว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้มีอะไรมากกว่านักเรียนตีกันแน่นอนนะครับใครที่ยังไม่มีอะไรดูสัปดาห์นี้แนะนำเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะผลงานภาพยนตร์ไทยที่ทำให้เรานึกถึงภาพยนตร์ไทยในช่วงยุค เก้าสิบ ไม่ใช่ภาพยนตร์ไทยที่แบบโอ้ยจะออกมาตีรันฟันแทงกันอย่างเดียวเลยเรื่องนี้ไม่ได้ตีรันฟันแทงกันอย่างเดียวมีความดราม่ามากกว่าที่คุณคิดแน่นอนไอ้ฉากตีกันนะก็ก็จะมีมีให้เราได้ได้ลุ้นระทึก ตลอดทั้งเรื่องทุกช่วงทุกช่วงทุกช่วงนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่านะไอ้ฉากตีกันน่ะไม่ใช่สาระสำคัญครับสาระสำคัญคือให้คุณได้เข้าใจตัวละครเหล่านี้มากขึ้นนั่นเองครับว่าพวกเขาเนี่ยคิดอะไรอยู่ครับ โฟร์ Kings อาชีวะยุค เก้าสิบ นะฮะใครที่กำลังลังเลอยู่จะดูดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้จะไปไหนดีแนะนำเรื่องนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยถ้าพลาดไปแล้วแล้วก็ผมบอกได้เลยว่า เสียดายนะเสียดายที่ไม่ดูในโรงภาพยนตร์ถ้าดูข้างนอกก็ไม่ไม่อินเท่าในโรงภาพยนตร์นะแต่ว่าผมบอกตรงๆนะหลังจากที่ออกจากโรงภาพยนตร์มาเนี่ยผมบอกตรงๆนะอินเว้ย อิน อิน ดูแล้วอินจริงๆนะ ดูแล้วเรา เรา เราเข้าใจตัวละครเนี่ย เพราะว่าเราเข้าใจตัวละคร เรา เรารู้สึกมัน มันมองเห็นภาพเราสมัย สมัยก่อนอะ สมัยที่เราเรียนอาชีวะ ว่า ว่าเวลาเรา เราไปเรียนเนี่ย เราโดนมองด้วยสายตาแบบไหน หลายๆคนมองเราแบบนั้นจริงๆ ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้จักเราเลยนะ บางครั้งเนี่ย การที่จะตัดสินใครโดยที่เราไม่รู้จักกันเลยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ การที่เราใส่สีเสื้อแตกต่างกัน เราใส่สีเสื้อมีตาสัญลักษณ์ของสถาบันแตกต่างกัน มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะตัดสินเขาว่าเขาไม่ใช่คนแบบที่เราชอบนะ เขาอาจจะกลายเป็นเพื่อนเราในอนาคตก็ได้ เพราะว่าหลายๆตัวละครหลายๆคนนะฮะ ที่เป็นต้นเรื่องเป็นต้นแบบของตัวละครเหล่านี้ ปัจจุบันก่อนหน้านี้เขาอยู่ต่างสถาบันกัน แต่ปัจจุบันเขาเป็นเพื่อนกัน และเขารักกันมากจริงๆครับ นี่คือสิ่งที่ โฟร์คิง ต้องการอยากจะสื่อให้เราได้รู้แน่นอนครับ กับ โฟร์ Kings อาชีวะยุค เก้าสิบ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILexanderChannel